อู้ยพ่อค้าแม่คือเป็นตาแสบพ่อค้าขายหยังคือไงทวนทวนค่ะแท้
ไก่ครับไก่
ถ่ายวิดีโอด้วยนี่ <laughs> ไก่หยัง
<laughs> ไก่ย่างไก่ย่างไม้ละ10 บาท
ไก่ย่างโอ้ยสีเสือกับสีไก่นี่สีเดียวกันเลย พ่อค้าแซ่บ
<laughs> ไปยังคุณหมอ
ฮะ
ไปอะไร
จะไปสวนจ้าไปไดน้ำก่อนไดตาย
<laughs>
ไดตายก็เลยให้สางไปอันนี้ ไปไทยร้านค้าพญาซาโอลงมา โอ้ยอย่าให้กลับเลยทัวกักตัวเขาก็เศร้าหนึ่ง เขาก็ได้ออกบ้านเนี่ยอย่าเฝ้าให้อ๋ออย่าเฝ้าให้กลับเร็วหลาย เออ ขั้นบ่ได้อยู่บ้านฮอดเดือนนี่บ่มาเด้ กลับไปกะกักมานี่กัก25มื้อรวมทั้งเบิดแหละกรุงเทพกะกักอยู่นี่14มื้อ
ธรรมดาบ่ติ
เออแต่ปานนั้นยางออกบ้านคนยังแตกตื่นอยู่
เสียจริง มันบ่คือเฮานอนเด่นอยู่เฮียนเด้14มื้อ
<laughs> แม่น ไปใส่กันยาเอื้อก็ได้ไปตะทงที่เป็นเรื่องดิ
แม่น ครับแม่น
เออเพราะว่าบ้านสัมผัสเดี๋ยวลงแล้วคุมน้องสูงไอ้ลงแล้วเหลือบ้านสีลงเรื่องให้ได้ลง โอ้ไม่ใช่แหละอันนี้ ไข่เหรอแมันบ่ บ่กล้าไปหาไก่ดอก
แค่นี้แล้วล่ะ
แต่ว่าถามข่าวนั่นเหมือนไอ้หอมอยู่ว่าหั่น โอ้อยู่บยาเนาะ ก็ดีแล้วล่ะรักษาท่าน
เขียนข้อทุกบาทยัง
เออระวังไว้เด้อพร้อมๆนี่พร้อมๆมึงสิ
<laughs> ผมปลอมนี่นอนยิ้มกินข้าวแซ่บบ่เป็นหยังดอก
หัวไว้ หัวเตือนไว้ <laughs> เอ้ยไปรอก็ได้ไปเปิดน้ำกัน
ครับครับครับ
ครับโชคดีมื้อหน้าสิมาอุดหนุนไหม
ใส่เอาบักทั่วไปกล้าพร้อมต้น
แซ่จนเน่าเหรอ ว่าท่านในหอดใส่หา จ้าหาฝอยอยู่ โอ้มายังน้อ <laughs> มีสา เจ๊ต้อย ได้ไหมค่ะขายดีบ่มื้อนี่ ซื้อมือนั่นล่ะ บ้านวราพรก็สิส่งให้วราพรล่ะเบิ่ง
ฮ้อนคักเว้ยปลูกไว้นี่ เหี่ยวเบิด
จ้า
สิบ่รอดดอกต้นหนึ่ง ทั่วลื่นนะ
โอ้
บ้านเฮาเขาเรียกไอ้อิหยังวะ ก็สะระแหน่เอ้ยจ้าไอ้ตะไคร้อะไรยังเหี่ยว
<laughs> ก็เบิดเท่านั้นตัวคันตะไคร้เหี่ยว
เออ
มันก็ส่ำอันสงกรานต์ตัว
ให้ว่าสงกรานต์หมดเลย
มันก็ว่าจั่งซั้นล่ะ เอาต้องเอาเฟืองใส่หลายๆหนูว่า
นี่ทั้งเฟืองมันไปเอาดินมาจาก ดินทามบ้านเมียลำน้าเมียลำ
ต้องเอาแบบเฟืองแบบเอาหนาๆเอาหนาๆเลยน่ะจ้ะ
แข็งแข็ง นี่ผมเอาไอ้ งาไม้ตัวใส่สับ บ่ให้มันแข็งให้มันร่วนซุย
เอาแบบใส่เป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นปกปกปกเลยหนูว่า เพราะซั้นมันบ่แล้วดอก
ปลูกไว้นั่นซื่อ
ดอกงาม
ปีวันหนึ่งเป็นดอกแล้ว นั่นบอกไฟเลย ย่างมาไปทางไหน
อาจสิเป็นหมากก็ได้เด้ทุเรียน
ข้าวมาไฟ
ทุเรียนไหม
โอ้
เป็นดอกแล้วก็สิเป็นหมาก
ไม่ บ่จัก
ปาดกะเพราขาวเพิ่นหลายตัวนี้โอ้บักไฟ ตายแล้วกินไม่เปิ้ล ซีมก่อนเดี๋ยวเอ่ยซีมให้เบิ่ง <laughs> ปาดบักไฟบักไฟ อ้าวหวานตัวนี้ ไฟหวาน ไอเปิ้ลนี่กินได้เทื่อไปบักไฟนี่
โอ้ยกินตะกี้ต้นอยู่บ้านมันยังไง
โอ้นี่โอ้ยกินเพื่อได้เปิ้ลเลย เออกินเพื่อ
หัวจะเป็น
<laughs> หัวตะเป็นเอ้ยได้กินก้อนเจ้าของบัดตะเนี่ย
ปลูก3-4 ปีแล้ว
จ้า
หัวจะเป็นหน่วย
แสดงว่า มาหดสวนนี่ซุมื้อ บ่ หดบ่ได้กินเด้เนาะสมัยนี้เนาะ อันนี้โอ้ จ้าขามไปไส ขามไปไส เพราะว่าอันนี้บ่เอาออก YouTube ดอกอันเป็นส่วนตัวของเฮา <laughs> จักแล้ว ต้องถาม ก่อน โอ้บักนาว จ้า ต้นอันนี้ทับทิมเนาะ บาดบักม่วงยังอยู่ ม่วงยังอยู่ เหลือได้กินโอ้ ตกรถเด้อจ้าฝนน่ะ <laughs> บ่ต้องห้อง
โอ้ไม่เกิน
<laughs> ห้องหลายมื้อแล้วจ้า โอ้ มีพันธุ์อย่างนี้คือเป็นถุงอเปาะเอแปะจังซี่เนาะ
มัน พันในหยังบ่ค่อยแซ่บต้นนั้นยังแซ่บ หน่วยว่ามัน20 โล
เด้
เด็ดไปแล้ว
เนื้อ สีหยังจ้ะอันเนื้อต้นที่มันแซ่บ
สี เหลือง
สีเหลือง บู๊ยข้างล่างบ้านเพิ่น มีสุยาง กอไผ่ ต้นนี้ยังแนวม่วง อันนี้ต้นยังจ้านี่
นะ
นี่แหม ข้างหน้าหนูนี่
ต้นบักไฟ
เอาบอกไฟ
มันบ่เนี่ย ปีหน้าคือสิเป็น
จ้า
พอมันเริ่มมีตุ่มมีหยังออกมา
เอาหยังมาปลูกจ้ะนี่บักไฟแหม
ไอ้ซื้อไอ้นั่นมันมา
โอ้ตัวมึง บ่โอ้ตัวมึงสิเพิ่นออกหมากเนาะ
ปีหน้า
ปีหน้า ปีหน้าได้กินแล้วบัดเนี้ย
ครับตัวนั้นก็พร้อมปลูกบ้าน โมเป็น
คือบ่ทำสาวมันจ้ะ
แต่จริงอ่ะ
จ้ะ
แกงน่ะโมเป็นคันเป็นมันต้องมีตุ่มล่ะ มีตุ่มแบบนี้
มันมีตัวผูกอยู่บ่ มันมีต้นผูกอยู่บ่
มี นี่กำลังออกดอกอีก ผมใส่
ป้าถึง
เอ็มร้อย กะปิ
อ๋อ
นมเปรี้ยว
สู ตรเกษตรอินทรีย์ อันนั้นแม่นอิหยัง
ไอ้กระชายตัวนี้
ก็ใช่
กระชาย นี่ต้นนี้
ใส่ทุกอย่างในกระถางเดียวเขาเอิ้น มันได้กินสุอย่างสุอย่าง
อยากให้มันตกอยู่อย่างนี้ฝน
จ้ามัน
นี่
จังมีแห้งแน่
ขุดหลุมไว้ที่ปลูกยางนาด้วยนี่
โอ้ เอากลางสวนเลยบ่
บ่ปลูกเอาเห็ดใส่
เอาเห็ด
เอาเห็ดละโงกใส่
มันต้นใหญ่เด้
ไว้เขาตัดไม่ต้องให้มันสูง
โอ้สิแค่เก็บเห็ดเป็นบ่จ้ะ
แค่เก็บเห็ดกิน
หนูก็มีความคิดคือกันเอาปลูกจุ่มๆกันไว้ไว้หยังเอาไว้ถ้าเก็บเห็ด
เนี่ย ผมหกต้นผมซื้อมาผมม้วนเนี่ยเอาลง
มุมนี้เลยเป็นบ่เนี่ย
เห็ดละโงก
เนาะ
ขาวก็เหลือง
ถ้าบำรุงอันนั้นได้ดีๆ3 ปี 4 ปีได้เก็บแล้วเด้อจ้ะ
เขาว่า2 ปี
หากมันเดินหนนะแค่หากมันเดินซื่อแต่ว่า
เทใส่นั่นเรา
ฮะ
เทใส่ในบอกมันน่ะ
จ้ะ
ขวดละ100
บ้านเขามีขายบ่เสือมันน่ะ
มี
หนูเคยซื้อมา2 ปีหันขึ้นหลังถึง3 ปี
ว่ายังเป็นผ
ยันถือต้มอยู่
สมแกบดำบ่ได้เรื่อง
แม่นบ่
ซื้อมาเรามาทดสอบ
อันหนูก็วางสั่นละ มันมิดซีรีอยู่ของหนูน่ะ นี่ก็ต้มบักเขียบ
เขาว่าให้คือยาฆ่าหญ้า
แม่นจ้า แต่ว่าของหนูหัน จะไปหดใส่ต้นอีหยังเนี่ย
ปีนี้ ได้200-300อยู่
<laughs> หึ
นี่จีน
จักต้น
เพิ่งเป็นต้นเดียว
ต้นเดียว
ปีนี้เอามา4-5 ต้นมาปลูกไหม
หวานบ่จ้ะ
หวานอยู่
หวาน
นอคอ
นี่
พันนครพนม
ป๊าดสวนนี่สวนป่าตัวนี้บ่แม่นสวนบ้านเด้นี่สวนป่า
ว่า มีคม
มีครบเบิดทุกอย่าง โควิดโคเวิร์ดไปโลดปิดบ้านไปโลดแม่นบ่อยู่นี่ได้กินตลอดกาล
ผมว่าไอ้พวกประดับผมบ่เอา
หนูก็บ่ค่อยมักตาหนูว่าถ้าประดับก็คือต้องกินได้พร้อม
เห็นว่าเหลืองๆอยู่หน้าบ้าน ผมเพื่อนผมปลูกนี่
เอาติ เราสงสัยอยู่ว่าเอ้ามีต้นเดียว
ว่าสิตัดทิ้งก็
ก็บ่ล่ะเอาไว้หั่นล่ะ
เขา
มีเพียงพอแล้วอยู่นี่นะ
สิให้
เขาสิให้
นี่แค่ปลาเนี่ย
เขาผู้โอ้
แค่ปลา
เนี่ย
น่ะนี่ตัวนี้
โอ้ แค่หน้ามันบ่จ้ะ
เมื่อแค่นะแค่ปลาน่ะ
ได้กินดอก
ที่ว่า ดอกขาวๆมันเป็นปูเป็นปลา
ได้กินดอกเป็นโฮมเป็นต้นพร้อม
เมาไว้มันสูง พอมันนั่นๆเนาะก็ตัดไว้
โอ้ยบักเขียบหน่อยเนาะเพิ่งเคยเห็น
ได้กินแล้วปีที่แล้ว
ยายปุนปลูกเต็มสวนอยู่แล้วมาบักเขียบ
เอาไว้นั่นมา พันปากช่อง
โอ้จักเราพันอย่างแน่แล้วเราปลูกเต็มสวนอยู่
นั่นของผมสองต้นนั่น
หนูว่าหนูสิไปห้องอันนั่นให้เราอยู่มันแห้งโพดหนูว่าสิเอาอันเฟืองน่ะไปใส่เอาขี้งัวไปใส่แล้วก็สิเอาคุ้มด้วยฟางหั่นนะ
คุ้ม
จ้ะหนูก็เลยไปขอแบ่งฟางน้ำไอ้เสียงจิต
นั่นน่ะสองต้น
แค่หน้า
ปีนี้ออกดอกแล้ว
แค่บ้านนั่นนี่
เขาเฮ็ดยังไงนี่เอาปุ๋ยไอ้ใส่บล็อกพลาสติกแบบ เราก็ใส่ สูตร15ผสมขี้งัว
อืม
ตั้งใส่กระถางใส่บล็อกกันไว้
โอ้ ให้เป็นอาหารตลอดกาลเลย
มันสิบ่เปลือง
โอ้ให้ค่อยๆกิน
ก็ดีกัน
อืม
ผมก็เฮ็ดอยู่ซั่นเลย
จ้า อ๋อได้สูตรมา
เอาผสมแล้วก็
เชื่อ
ใส่หั่นเลย
ตั้งเลย ตายบัดนี้สิได้ลอกสูตรกันแล้วบัดนี้
บักพร้าวเขาก็ เอาเกลือใส่ ไอ้ขวดอะ
อืม
ฝังไว้ แล้วก็หดน้ำ
อืม
บ่หลายให้มันคอยกินเพราะว่าบักพร้าวมันชอบ
เกลือ
น้ำก้อยๆอยู่แล้ว
อ๋อ
มันสิโตไว
ทุกบักพร้าวบ่คือบักพร้าวน้ำหอม
ทุกบักพร้าว บัดนี้เขาก็เอามีด แหกไอ้นี่มันน่ะ
จ้ะ
เยื่อมันน่ะ
หึ
มันยังบ่สูง
อันกาบมันแม่นบ่
ที่เป็นเยื่อ
อ๋อแสดงว่าบักพร้าวสูงนี่เพราะว่ากาบมันสูง
กาบมันรัดมันก็มีแต่สิเลี้ยวขึ้นไปเลยื
อ ม เฉพาะแถวภาคอื่นเพิ่นอ่องป่องแองแป่งอยู่แล้วเนาะ
ยังไว้อยู่เนี่ยบักเขียบไปพันปากช่อง
หืมแม่นเบิดแม่นบ่จ้ะ
หน่วยละโลพุ่นนี่
นี่เด้
นี่ธรรมดา
อันนี้ธรรมดา
พันปากช่องมัน เบี้ยละ80
โอ้ย
ผมก็เอา
แม่นอยู่โอ้ต้นผงชูรสเพิ่นก็มีพุ่นโอ้ยมีเบิดทุกอย่าง
ต้นหนึ่งไอ้โคโคโดเลยหยัง
อะโวคาโด
ผมซื้อ350เจ้าของไม่ค่อยกินปานนั้นเห็นลูกเต้ามัน กินก็เลย
ฮิตซื่อๆฮิตซื่อๆตอนนี้
ซื้อมาสิ
หนูถ้าเสื้อดอกจักได้มันสิหลายอยู่อะโวคาโด
คนปลูกหลายอยู่
แม่นจ้ะมันก็คือทุเรียนบ้านเฮานี่แหละ
เฮ็ดสวนนี่เลยสบายใจ
สบายที่สุดสบายใจที่สุดคือเฮ็ดสวนนี่ล่ะ ก็สั่นหนูสิมาแต่สวนว่ะ ว่างหนูมาเลยมาแต่สวน
เลี้ยงยากไอ้มีพริกไทย
ใส่จ้าพริกไทยหนูทันได้เห็นต้นมันอยู่
ร้อนโพดผม ใจร้อนบ่ซื้อมาก่อนบ่
ก่อนฤดูมันบ่จ้ะ
บ่ ก่อนฝน
ก่อนฝน
มันแดดครับโพด
อุ้ยแค่แดง
นี่เขาว่าไอ้ บักเขียบเพชรปากช่องหน่วยละโล
เบิ่งใบโลดนะ <laughs> ใบกับ ใหญ่เติบ
นี่
เอาต้นหมากแซวก็มีนึกว่า หนูคิดอยู่ผู้เดียว <laughs> นึกว่าโอ้แซวนี่หลายต้นตัวนี่
หลายอยู่ปลูกเพื่อมันตายนะสิได้เอาออกอยู่
โอ้มันหลายหนูว่าปลูกมันโลด
คุ้มหญ้าน้ำ
จ้า
ว่าหญ้าเกิด
โอ้บักพริกก็มี หมด
เรากินไม่ใช่เรื่อง
อยู่สวนนี่บ่ออกไปไสก็บ่ตาย
<laughs>
<laughs> มีกิน
ถ้าทำอย่างนี้ต้องเอาไว้ทางทิศเหนือ
ทำไม
เพราะว่าแสงแดดมันจะ ไม่แรง
เออ จ้ะ อันตรงปุ๋ยแม่นบ่จ้ะ
ให้ปุ๋ยมันเสร็จแล้ว กล้วย ถ้าอยากให้มันไม่สูงและให้ลำใหญ่ ก็ต้องตัด
ตัดมันเหรอ มันขึ้นมาใหม่วะคะ
ตัดเฉียง
อ๋อแล้วเขาจะมาใหม่วะ
มันจะขึ้นไหม
อ๋อ ต้นส่ำไหนจ้ะจังตัด
โอ้ยทางหัวเขานี่ก็ตัดได้
อ๋อตั้งแต่น้อยๆเลย อืม
นี่ปีที่แล้วก็เป็นนั่น ตุลา จะเริ่มออก
อืม
เขาก็งดน้ำ
โอ้ออกบังคับออกนอกฤดู
บ่มันก็สิพฤศจิกา
อืม
มันสิออก
คือกระตุ้นให้เขาออกดอกบ่จ้ะหรือจั่งใด
บ่แล้วมันต้องมันเป็นเดือนนั้นด้วย
อืม บ่ให้น้ำ
คันให้น้ำมันสิถอดยอด
เอ้า เทคนิคไผเทคนิคอันนั้นเนาะ
เลี้ยงง่ายคือกัน
เออหนู
ต้นนั่นน่ะ ดอกดกดก
จ้ะ
คิดว่าโอ้ปีนี้สิได้อยู่วะบ่ได้จักหน่วย ดอกเต็มต้นไหม
ดีเนาะเฮาอันนี้ไปพร้อมเฮาก็เรียนรู้ไปพร้อมเนาะหนูว่ามันเป็นการเรียนรู้แหมเรียนรู้ไปทุกครั้งทุกฤดูไปเลยหนูว่า ดี
เกียบซื้อมา3 ปีแล้วนี่
<laughs>
เป็นแล้วว่า ปีนี้มันฮ้อน
แต่ว่าปีนี้นี่พิสดารร้อนอีหลี
นี่ก็3 ปีแล้วนี่ บ่ไปไสมาไส
อืม
เห็นบ่บอกข้าวผมเอาเกลือใส่นี่
แม่น หม้องเกลือนี่ หม้องเกลือนี่เป็น
บอกข้าวอยู่ทะเลไปไหนน้ำบ่
สูตร
กินน้ำบ่
นี่สูตรเด็ดอีหลีสูตรเด็ดเลยสูตรบักพร้าวนี่หนูสิไปลองอยู่ เกลือแกงใส่ตรงนี้ เจาะรูนิดนึงแม่นบ่ค่ะ
ว่าจองหูใหญ่ซำโปรตีนนี่แหละ
บ่
เปิดฝามันล่ะ
อืม อันนี้อายุเท่าใดจ้านี่
42 ปี
สิ2 ปีหนูก็ว่ามันใหญ่อยู่ใหญ่
42 ปีนี่แหละ
จ้า สูตรนี่เยอะแยะเนาะสูตรการปลูก
น้ำกินอยู่หรือ
ยังแม่นยังกินบ่อึดดอกนี่ <laughs> มีทุกอย่าง ข่าก็มีหมดเลย ต้นหมากเสี้ยว
จนใบตองใบกล้วยจน แกะไอ้นั่นไว้กรอบไว้
<laughs> คิดเอาติ
บักพริกก็มีนี่นี่ว่านลงนี่
จ้าหลุมพอเพียงบ่เขาเจ้าเอิ้น มีทุกอย่างหั่นน่ะ
เอาดิ อยากยังกิน
เขาเอิ้นหยังก็ อ๋อเขาเอิ้นว่าหลุมต้มยำเขาก็ว่า
นี่เด้ผมตัดไหม
อ๋อ
เนี่ย
จ้ะ
เรามันเห็น
โอ้ตัดเฉียงๆสิให้เขาขึ้นมาใหม่แล้วก็จั่งสิบ่สูง อืม
กอมันก็สิใหญ่
จ้ะ
หัวเจ้าหูหรอว่าหมูนี่บ่ได้เฮ็ดนี่กล้วย
อันมีอันใดที่ตัดแล้วจ้ะ อันนี้บ่แม่นอันนี้บ่
จุด พูนแถวพุ่น
สิไปเบิ่งกอ
นี่
สิไปเบิ่งกอว่าเป็นจั่งใดอันที่ตัดเฉียง
พูน พูนแถว
จ้ะมุมพุ่นเนาะ
นั่นแม่นเบิด
โอ้ เออ ฟาด
นี่เด้นี่เด้ นี่เด้
อันนี้นะ เอ้า อันนี้
กล้วยปลาด้วย
โอ้หนูสงสัยอยู่ กล้วยป่าโอ้กล้วยป่าเออ ใบเพิ่น
ปลาไว้
ใบงาม
ข้าวต้ม
ใบงามอีหลีหนา
ตำ
เหนียวกล้วยป่า อัน โอ้อันนี้ที่เพิ่นตัด
นั่นน่ะตัด
นี่ไงโอ้ อ๋อตรงนี้อันตรงนี้จะอ้วนกว่าปกติ อ๋อ แม่นแม่นอ้วน แล้วก็บ่สูงนำ
บ่สูง
จ้ะ ดีเนาะ ไปหาวิธีดีมาจากไสเนาะบัดตานี้
มึงนำ YouTube
เบิ่งนำ YouTube นี่ดีเนาะบ่ต้องไปโรงเรียนก็เรียนเป็น
โอ้ยทำไปโรงเรียน
<laughs> เรียนได้เบิดซุอย่าง YouTube กดเอาปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดโลด ง่ายดีโอ้ก็สิได้บักกล้วยที่แบบต้นเตี้ย
บักบัวกับปูไว้ในนี่เลยนี่
มีเบิดทุกอย่าง
ต้นแค่นี่
จ้ะ
เราลองให้ท่าน
ต้นแค่เป็นพี่เลี้ยง ต้นแค่กระบวบ
ก็ได้เงินย้อนหลายบาทอยู่ ต้นดอกแค่ เฮ็ดเรื่อยอยู่
หนูเอาเม็ดมาหั่นหนูเอาเม็ดถั่วมาได้นำพ่อใหญ่เน่ายายน้วย
พวกฝักยาว
จ้ะ หน่วยมันงามเพิ่นก็เลยอั่น ยายก็เลยขอซื้อนำเพิ่น ได้ว่ามันเคิงโลเพิ่นแล้ว20 บาท <laughs> ให้โพดให้โพ
มัน หมอน้องคิดว่ามันสิเป็นหน่วยบ่เนี่ย
อันใดคะ บักกอกบ่คะ หนูคิดว่ามันเป็นนะ
โอ้ยงานมัน ซ้ำมันนั่นเด้นี่
จ้ะ แต่ว่าอันหนูคิดหนูสงสัยว่าถ้าเป็นของป่ามันต้องรออายุนะจ้ะ
ห้วยพุ่นเราขวบ
เออ
สิเกี่ยวเขาพุ่นเนาะ
จ้ะทั้งอายุเขาเพียงใหญ่พร้อมหนูคิดว่ามันบ่คืออันที่เขาเอามาขายนำตลาดนะจ้ะ อันตลาดคืออาจจะยอดตอนอิหยังมาแล้วมันพร้อมแล้วจังซี้นะ
นี่เอางามันเลยนี่
อืม
มันทดลองซื่อ ผม
ลองโหลดอย่างน้อยๆก็ได้กินยอด
อยู่บ้านไอ้ ปั๊มลงแล้วมันเอางอนมันคือบ่ตายมันคือปงออกมาก็เลยเอามาเสียบ
อือ ก็เลยเอายอดมาเสียบบ่ค่ะ
เอางามันมาเสียบ
โอ้
มันอาจจะได้กิน
คันบ่ตายแสดงว่าจะได้กินค่ะ หนูมั่นใจว่าจั่งซั้น
ก็ที่จงต้นนี้ กับต้นนั่น
หมากแซวนี่นะ ใหญ่เด้
ลิ้นจี่เห็นบ่
ค่ะ
พันนอพอ ความพนม อีก2 ปี
อืม
คันกลับมาก็สิได้กินหมากแล้วคันถือเดือนมัน
ค่ะ หนูยิ้มกลับมาเปิ้นกลับมาได้กิน
เออ
เที่ยวนะได้กินแท้
ถือเดือนมันได้กิน
ค่ะ โอ้ย เดี๋ยวหนูปิดคลิปกันเด้อบัดนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ให้มาเบิ่งสวน
โอเคโอเค
ขอบคุณนะคะ
ผักขี้เหล็กก็ได้ขายอยู่